เหรียญมั่งมีทรัพย์หลวงพ่ออุ้น วัดตาลกง จังหวัดเพชรบุรี ปี 2545 รุ่นนี้นะครับปลุกเสกพิธีใหญ่ มีคณาจารย์เกจิมาร่วมปลุกเสก หลายรูปนะครับถึง 9 รูปเลย ก็จะมีหลวงพ่ออุ้น วัดตาลกง จังหวัดเพชรบุรี หลวงพ่อตัด วัดชายนา จังหวัดเพชรบุรี หลวงพ่อผล วัดหนองแขม จังหวัดเพชรบุรี หลวงพ่อหวน วัดนิคม จังหวัดเพชรบุรี หลวงพ่อสนอวัดป้อม จังหวัดเพชรบุรี หลวงพ่อคง วัดเขากิ้ง จังหวัดเพชรบุรี หลวงพ่อแถม วัดช้างแทงกระจาด จังหวัดเพชรบุรีนะครับ แล้วก็จะมีสายเกจินครปฐมมา2รูปนะครับ ก็จะมี หลวงพ่อแย้ม วัดสามงาม จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อสมพงษ์วัดใหม่ปินเกียว จังหวัดนครปฐมนะครับ ทั้งหมด 9 รูปที่มาร่วมปลุกเสกในพิธี 9 รูปนี่คือรวมหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงด้วยนะครับ พิธีปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้จัดขึ้นนะครับ ในวันที่ 19 มกราคม ปี 2545 ถือเป็นพิธีใหญ่อีกรุ่น มาดูจำนวนการจัดสร้างของเหรียญรุ่นนี้กันนะครับ จัดสร้างทั้งหมดอยู่4เนื้อนะครับ แต่ละเนื้อถือว่าสร้างน้อยยิ่งเนื้อหลักๆแล้วสร้างน้อยมากๆ มาดู เนื้อแรกนะครับ จะเป็นเนื้อทองคำนี้สร้าง 20 เหรียญนะครับ เนื้อเงินสร้าง 519 เหรียญ เนื้อนวโลหะสร้าง 505 เหรียญ ถือว่าเนื้อหลักๆ เนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อนวโลหะนี้สร้างน้อยมากๆนะครับ แล้วก็เนื้อสุดท้าย เนื้อทองแดงสร้าง 20,000 เหรียญนะครับ ที่นำมาให้ชมนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับจำนวนการจัดสร้าง 20,000 เหรียญ ด้านหน้ามาดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้าของเหรียญจะเป็นรูปหลวงพ่ออุ้นนะครับ ครึ่งองค์ด้านข้างเหรียญนะครับ จะมีคำว่าหลวงพ่ออุ้น สุกาโม วัดตาลกง อายุ 86 ปี เป็นเลขไทยนะครับ 86 นี่เป็นเลขไทยนะครับ พ.ศ. 2545 2545 นี้ก็เป็นเลขไทยนะครับ แล้วต่อโค้ดออ่าง ต่อโค้ดออ่างนะครับ ที่สังฆาติ ส่วนด้านหลังตรงกลาง ของเหรียญนะครับ จะเป็นยันตโนดหลวง ยันคูของพ่ออุ้นนะครับ เป็นยันคูของหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงนะครับ ด้านข้างยันจะเป็นชื่อของตำบล มาบปลาเขานะครับอำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ด้านล่างลงมานะครับด้านล่างของยันจะมีคำว่ารุ่นมั่งมีทรัพย์ ถือเป็นอีกรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับด้วยเหรียญที่ออกแบบสวยงาม ชื่อเหรียญเป็นมงคล คือมั่งมีทรัพย์นะครับจำนวนการจัดสร้างน้อยพิธีใหญ่ เกจิเกือบดังๆของจังหวัดเพชรบุรีมาร่วมปลุกเสกให้เหรียญรุ่นนี้นะครับถือเป็นอีกเหรียญ ที่น่าจะ หายากขึ้นในอนาคตนะครับ
ฝากกดติดตามช่องที่อยู่ด้านบน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ